ตามไปดู ตามมาดูนะคะ ตามมาดู หลุย เกมดน ดนเกมหลุยจะไปสอบนายเรือใช่ไหมโค้ช
นักเรียนจ่าทหารเรือครับ
นักเรียนจ่าทหารเรือ ไม่ใช่นายเนาะ ครับ เขาเรียกนักเรียนจ่าทหารเรือ กำลังติวเข้มกันอยู่ค่ะ ติวเข้มกลัวว่าจะลืมบัตรประชาชน ลืมอะไรนะ บัตรเข้าห้องสอบ เอกสารให้ครบ แล้วก็เสื้อผ้าที่เขาระบุ ระบุแบบไหนต้องแบบนั้นนะคะลูก จำได้ไหมที่แม่บอกนี่ ต้องอ่านทุกตัวหนังสือ ทุกตัวอักษร ไม่ให้พลาด บ้านเราไกล โค้ชต้องบอกเด็กๆ ด้วย โค้ชบอกลูกด้วย เพราะว่าบ้านเราไกล ไม่ใช่ว่าจะกลับมาหากันได้ 650 กิโล นู่นนี่นั่นก็ 700 กิโลอะ 700 กิโล ไม่ใช่ว่าขาดอะไรแล้วกลับมาเอานะลูก ไม่ใช่ ไม่ใช่อย่างนั้น จะต้องดูแลกันเป็นอย่างดีเลย ในเรื่องของการเตรียมความพร้อม เตรียมความพร้อมให้ดี เขาต้องการอะไรต้องได้สิ่งนั้น ในการสอบ นี่คือการสอบรับราชการ จะต้องเป็นตัวอย่างให้น้อง พวกเราสอบได้ น้องๆ ก็อยากไป วันนี้แม่คุยกับทิวกับสไปร์ เขาก็อยากไป อยากจะไปเหมือนพวกเรานี่แหละ แค่ ปวช 1 นี่ แม่บอก ปวช 1 ปวช 2 ปวช 3 อ่านหนังสือทั้งปี ยังไงก็สอบได้ เนี่ย ต้องเอานำประสบการณ์มาบอกกล่าวกัน โค้ชก็เอาจริงเอาจังบอก แล้วก็โค้ชก็พาไปด้วย ส่วนหนึ่งนะคะ โค้ชก็พาไปด้วย ส่วนหนึ่ง ไอ้ 3,000 บาทแม่จ่ายแล้วนะ จ่ายให้โค้ชแล้ว
ครับแม่ครับ
เออ ที่แม่จะช่วย 3,000 บาทจ่ายเรียบร้อย ถ้าไม่เชื่อเดี๋ยวเอาสลิปมาให้ดู
ค่าน้ำมัน
เออ ค่าน้ำมัน